วันนี้มีข่าว 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูข่าวตัว New เทรดข่าวของเรานะครับเวอร์ชัน2.0 อีก1นาทีนะครับ ก็จะมี ตัวนี้เดี๋ยวดู คู่ทอง ข่าว 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวการทำงานของเขาเดี๋ยวมาดู แบบสดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเลือกเป็น time frame 15 นาทีครับ ก็ ก่อนข่าวออก 10 นาทีเขาจะมี information ตรงนี้ให้เรานะครับ มุม ซ้ายบนสุดก็จะบอกว่ามีข่าวอะไรบ้างของวันนี้ พอข่าวปุ๊บเขาก็จะเปิด pending buy stop แล้วก็ sell stop ให้เรานะครับ ชน ได้มา2ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวดูTP ทำงานนะครับ ก็ trailing ทำงานเราตั้งไว้ที่ 100 นะครับ เราสังเกตตรง trailing นะครับเขาก็จะขยับให้เราไปเรื่อยๆนะครับนี้ การทำงานของ เราจะไม่ตั้งตัว SL นะครับตัว trailing ในการขยับ TP ข้อดีของ trailing นะครับ เมื่อราคาวกกลับลงมานะครับ ก็จะชน SL ที่ trailing ขยับให้ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าข่าววิ่งแรงนะครับ trailing เราก็จะขยับช่วยไปเรื่อยๆนะครับ trailing stop เราตั้งไว้ตัว เดี๋ยว คู่นี้นะครับ คู่ทองเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดู EA run บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะหน่วงนิดนึงนะครับ เพราะว่า run อยู่7บัญชีนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูการตั้งค่าของ คู่ทองคู่นี้ครับ ก็ มีชน SL นะครับ ก็คือ trailing ทำงานตัวนี้ ค่าที่เราตั้งนะครับก็จะเป็น ขาวแดงอย่างเดียวนะครับ High Impact แนะนำเป็น High Impact อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นข่าวอย่างอื่นค่อนข้างที่จะ ราคาไม่ค่อยวิ่งนะครับ ก็ อัปเดต 10 นาทีนะครับ ตรง update news นะครับ ตัวนี้ ก็จะมี information เหมือนที่ บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมี information ว่า ก่อนข่าวออก 10 นาทีก็จะมีบอกว่าข่าวอะไรบ้าง มีกี่โมงนะครับ แล้วก็ ตัววาง pending นะครับ ก็จะ 30 วินาที เขาก็จะเปิด buy stop แล้วก็ sell stop ให้เรา ก่อน เวลาข่าวออกนะครับ 30 วินาที แล้วก็ lot size แล้วก็ pending ที่เราตั้งนะครับ ระยะที่เราจะตั้งให้ order buy stop sell stop นะครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้ stop loss ตรงนี้ ตัวนี้ผมทดสอบใส่เป็น0นะครับ ใส่เป็น0ก็คือเราจะไม่มี stop loss นะครับส่วนมากข่าวถ้าวิ่ง มีการกระชากแรงๆแล้วเขาก็จะ กลับมาที่เดิมนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งตามที่เรา วิเคราะห์ได้นะครับ ว่าเราจะใช้ stop loss เท่าไหร่ ถ้าใส่0ตรงนี้ก็คือจะไม่มี stop loss ครับแล้วก็ trailing เมื่อกี้ เราตั้งไว้ราคาวิ่งขึ้นไปนะครับ200 จุดเขาก็จะ มี trailing มากันหน้าออเดอร์ให้เรา นะครับเพื่อ ป้องกันการขาดทุนนะครับ เขาก็จะขยับไปเรื่อยๆ ตรงนี้ Take profit เหมือนที่บอกไปนะครับ เราตั้งไว้ที่ 5,000 นะครับให้ trailing เราขยับ เพื่อล็อก TP จะดีกว่านะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น real time นะครับ เป็นการ เทรดแบบสดๆเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเมื่อกี้เปิด AUD U ด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่ทองนะครับ เพราะว่า ข่าวเมื่อกี้เป็นข่าวที่ เป็นข่าวของสหรัฐนะครับ USD คู่เงินไหนที่ คู่กับ USD เขาก็จะเปิดคู่นั้นให้เรานะครับยกตัวอย่างก็คือเรามี AUD U นะครับ แล้วก็คู่ทองนะครับ ตรงนี้ เขาก็จะเปิดให้เรานะครับ trailing ทำงานนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ